วันนี้พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาตัดฟักทองเนาะ เดี๋ยวไปถวายที่วัดค่ะ ตัดเลย วันนี้พ่อใหญ่จะเป็นคนตัดให้นะคะ ประมาณกี่กิโลลูกนี้ 5 โลถึงไหม
น่าจะเกือบๆ 5
น่าจะเกือบๆ 5 เดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้านอีกทีหนึ่งค่ะ เอาลูกไหนอีก ตามพ่อใหญ่ไปเลยจ้า เอาลูกที่มันแก่แล้ว แก่แล้วครับ
ตัดนะ
ตัดเลยจ้ะ ลูกนี้น่าจะประมาณสัก 3 กิโลได้ไหม ประมาณนั้น ไปจ้ะ ตามไปเลย มีหลายลูกเลยนะคะ มีหลายลูกเลยที่แก่แล้ว เดี๋ยวนะ เอาลูกที่แก่กว่านี้ มีลูกที่แก่กว่านี้อยู่ อยู่ฝั่งนั้น
ลูกใหญ่ยัง
ฟักทองนะคะ มันลูกใหญ่เนาะ พอดีจริงๆ แม่ชอบทานฟักทองค่ะ แต่ว่าที่วัดนะคะ มีงานบุญ แม่ใหญ่ก็เลยจะเอาไปถวายที่วัดก่อนนะคะ เพื่อช่วยในงานบุญก่อนเนาะ แม่บอกว่าลูกใหญ่ค่ะ ถ้าทำกินก็เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเอาไปถวายที่วัดกันค่ะ เดี๋ยวหาดูลูกที่แก่อีกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ มาเจอลูกนี้อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็แก่แล้วแหละ
ไหน
นี่เอาลูกใหญ่นี่เลยค่ะ ลูกใหญ่ไปเลย
ไม่เขียวอยู่เลย
เขียวแต่ก้นมันอันนี้แล้วค่ะ ก้นมันขึ้นนวลแล้วพี่ ลองดูดิ ดูก้นมันดิ ก้นมันขึ้นนวลแล้ว มันอาจจะโดนน้ำที่พี่ฉีด เห็นไหม
หนักกว่าเขา
น่าจะ 5 โลได้ตัวนี้ แล้วก็มีลูกทางฝั่งนี้ค่ะ เอานี้มันแก่แล้วก็ต้องตัดไปอยู่ดี อันนี้ลูกไม่ใหญ่มากก็เอาไปเผื่อแม่จะแกงกิน อู้ ตรงนี้หญ้า ลูกนี้ไม่ใหญ่นะคะ เมื่อกี้เจอลูกเน่าลูกหนึ่งค่ะ เสียดาย นี่ค่ะ อีกลูกหนึ่ง โอ้ย เสียหรือเปล่านะ
ได้อยู่ ไม่เสีย
เป็น มีตำหนินิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าฟักทองที่จะนำไปถวายที่วัดได้กี่ลูกเนาะ มีที่บ้านอยู่แล้วลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ตัดเพิ่มไปอีกเนาะ นี่คือฟักทองที่แม่ใหญ่เก็บในวันนี้นะคะ จะมีลูกเล็กหนึ่งลูกเนาะ แล้วก็ลูกกลางๆ อีกหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่เนาะ สามลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่วัดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ